สวยตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับ คือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับ เข้ามากะจัดเลยครับ ป่าหน่อไม้ไร่ครับผม <laughs> งามๆครับ เข้ามาก็บ่เว้าหลายครับ จัดเลย ฟ้าวเอาฟ้าวกลับคือเก่า เดี๋ยวตามไปเบิ่งไปชมด้วยกันครับผม ป่านี่กะบ่ได้เข้ามาดนแล้วครับ หลายคนก็สงสัยครับว่าหน่อไม้หยังคือจั่งมาเหลือหลายแท้ ที่จริงบางหม่องบางจังหวัดบางพื้นที่มันก็หมดแล้วล่ะ แต่บ้านผมมันหลายครับ กอหน่อไม้หลาย มันออกมาเรื่อยๆครับ พุ้นละประมาณปลายเดือนหน้าก็สิเริ่มยาวแล้วก็สิเริ่มเอาหน่อไม้เขย่าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เอ้า งามๆครับผม ยิ่งหม่องใกล้น้ำนะ มันออกตลอดแล้วครับ แล้วก็ออกก่อนหมู่ แล้วก็หมดนำหลังหมู่ครับ หม่องป่าใดที่มันใกล้น้ำ เอ้า นี่ครับ พอดีแกงครับ ขาวๆครับ อันนี้นางดินเลยล่ะเนี่ย โอ้ สวยครับ นี่ก็แทงออกจากตอเก่า พอดีแกงครับ เอา งามๆครับ สวยครับ นางแบบครับ งาม นะ สองหน่อ งามอยู่ ยังอ่อนๆครับ ใกล้น้ำพี่น้องเอ้ย มันใกล้น้ำสวย ขี้ตมได้จักหน่อยเท่านั้นล่ะ งามครับ ถือว่างาม อวบดีขาว แต่ก่อนเคยมาน้ำยังบ่ท่วม มามื้อนี้น้ำท่วมหมดละ <laughs> ถ้าน้ำท่วมกอไผ่ก็สิตายไปเรื่อยๆ ครับผม หมดหลาย งามครับ บริเวณเดียวกันครับ บ่เอาครับ เอาหน่อเดียว งามครับ แหนงครับ ช่วงนี้เน้นเอาหน่ออย่างเดียว เอาจนกว่าหน่อมันสิหมด จั่งสิเริ่มเอาหน่อยาวเขย่าเอา แล้วก็มาแหนงครับ <laughs> จนฮอดปีใหม่พุ้นละพี่น้องเอ้ย กอหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ อย่างน้อยสุดก็สามหน่อสี่หน่อ บ่เอาครับ สวยครับ สวยครับ นี่ โอ้ย ขาวจั๊วะเลยนางดินครับ โอ้โห สวยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลังงามเลย งามงาม ขาวจั๊วะ ได้บ่ โอ้ย งามครับพี่น้องเอ้ย เอานี่ก่อนครับ สวยครับ โอ้ ขาว แต่เอายาก มันตอหลาย <laughs> งามครับ โอ้ย งามครับ สองหน่อกำลังแทง แต่ว่าเอายาก มันอยู่กลางกอพอดี โอ้ย งามครับ โอ้ย เสียดายเด้ <laughs> สวยครับ กองไว้นี่ก่อน นะ อีกสองครับ โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเด้ <laughs> เอา ส่ำนี้ก็เอาครับ ครับ พี่น้องเอ้ย บางกอก็ได้เต็มหมดเลย เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ทางพุ้นนำครับ ผู้สอง มันไม่น้อยๆนะครับ แต่ว่ามันหน่อมันเริ่มเลี้ยวลงเรื่อยๆ ก็คือมันบ่อวบคือแต่เก่า <laughs> แต่ยังหลายอยู่ครับ ถึงคนมันสิมาเอาอยู่ตลอด แต่ว่ามันก็ป่งอยู่ตลอดครับ เบิ่ง เริ่มจากไกลก่อนครับ งามคือหยัง เบิ่ง สวยครับ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย งามคักครับ 10 กว่าหน่อ สวยครับ โอ้ ทางนี้ก็บ่ไป ผลงานของวันนี้ครับ สุดๆ เบิ่งครับ เพียบเลยมื้อนี้ เต็มกระสอบคือเก่า <laughs> แต่ว่ามื้อนี้สิเอาไปซ่อมอยู่เฮือน บ่ได้ซ่อมแล้วครับ บ่มีเวลา แดดฮ้อนคัก ฟ้าวกลับครับ ฟ้าวเมือ เก็บครับ ให้เบิ่งแค่นี้ละมื้อนี้ งามๆครับ มีแต่หน่องาม อีกประมาณกลางเดือนนี่ก็หมด น่าจะเป็นหน่อยาวอันนี้ หน่อยาวเฮาก็สิตัดเอาบ้องคือเก่าแล้วครับ เอา กลับครับ โอ้ คือเก่า ครับ บัดนี้